เรื่องไดชาร์จแล้วกันนะครับผมช่วยเหลือเรื่องรถตลอด24 ชั่วโมง เพื่อนๆคงจะต้องเข้าใจเรื่องไดชาร์จ อ๋อโอเคครับพอเข้าใจแล้ว ระบบชาร์จรถยนต์หรือ generator หรือไดชาร์จหรืออะไรแล้วแต่ช่างจะเรียกกันเนาะอันนี้คือไดชาร์จทั่วๆไปที่ผมเรียกไดชาร์จ ในนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือขดลวดตัดสนามแม่เหล็กนะ แต่ตอนนี้สายพานพุลีให้แม่เหล็กเนี่ยอันนี้ก็คือขดลวดนะครับ อันนี้ข้างในเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวต้องดูให้เข้าใจแป๊บนะ อันนี้มันผ่ามาแต่ยัง ดูไม่ชัดเจนเนาะ แต่ให้ดูเป็นประมาณเนี้ย คือ มันก็เหมือนเครื่องปั่นไฟในบ้านเรานะครับ คิดอย่างนั้นได้แล้วกันนะ รถเครื่องยนต์ใช้ไปเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ใช้ไปก็หมดครับคือสตาร์ทมั่งเปิดไฟหน้าทำนู่นทำนี่มั่งก็จะหมดไป ตอนนี้หมดไปเราเลยต้องมีไดชาร์จเข้ามาสะสมเก็บไว้นะครับ วิศวกรก็จะถูกออกแบบมานะครับ ไม่ใช่วิศวกรถูกออกแบบวิศวกรออกแบบมากับรถคันหนึ่งคันใดให้เหมาะกับคันคันนั้นนะครับ อย่างเช่นมีรถคันหนึ่งเนี่ย ใช้อยู่ข้างในรถ เปิดเครื่องเสียง เปิดไฟหน้าเปิดไฟท้ายเหยียบเบรกเปิดไฟหรี่ในรถเปิดอะไรก็แล้วแต่ดูว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ ก็ดีไซน์แบตเตอรี่ให้เหมาะกับรถและก็ดีไซน์ไดชาร์จนะครับ สมมติเรากินกระแสไฟไป30 แอมป์นะครับ ก็จะต้องสร้างไดชาร์จ เกินกว่า30 แอมป์ ค่าความต่างศักย์สูงจะไหลให้ไปหาค่าความต่างศักย์ต่ำก็สร้างไดชาร์จทีนี้ไดชาร์จแล้วก็ generator และเครื่องปั่นไฟเนี่ย มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละ ตอนนี้ ครั้งแรกที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมามันจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ในรถก็เช่นกันนะครับเป็นกระแสสลับปั่นออกมาเนี่ย ตอนนี้ รถน่ะต้องการให้เป็นกระแสตรงเพื่อจะเก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่ นะครับ ก็เลยจะต้องมีไดโอดนะครับไดโอดเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยบางทีหน้าตาก็เปลี่ยนไปนะครับไดโอดตัวนี้เห็นไหม คงเห็นกันนะที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ย ไดโอดมีหน้าที่แปลงกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนะครับ เมื่อไฟขดลวดตัดสนามแม่เหล็กเนี่ยก็เหนือใต้เหนือใต้เหนือใต้ดูดัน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 ก็จะเป็นกราฟอย่างเงี้ยกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นคลื่นเงี้ยเป็นกระแสสลับนะครับ กระแสสลับก็จะชาร์จเข้าแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับแบตเตอรี่ต้องการกระแสตรงก็ต้องมีไดโอดไดโอดก็คือแปลงจากกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงนะครับยอมให้ไฟไหลไปทางเดียวนะครับ ก็มีไดโอดพอมีไดโอดปุ๊บ กระแสไฟก็ไหลเข้าแบตเตอรี่นะ ตอนนี้ภายในแบตเตอรี่ภายในรถภายในรถยนต์ที่เราใช้กัน มันรู้ด้วยว่ามีไฟประมาณเท่าไหร่ไฟเหลือเท่าไหร่นะครับต้องการชาร์จเท่าไหร่อย่างเช่นเราขับธรรมดาเนี่ย ก็ไม่สมควรชาร์จมากหรือไฟเต็มแล้วก็ไม่ต้องชาร์จมันก็เลยไม่ต้องป้อนไฟเข้ามาใน ทุ่นตัวในเนี่ยให้เป็นสนามแม่เหล็กนะครับมันก็เลยฟรีมันก็ว่าง มันไม่ต้อง ต้านทานอะไรเงี้ยเพื่อให้รถยนต์เกิดแรงม้าสูงสุดแรงบิดสูงสุดนะครับ มันก็อยู่เฉยๆนะครับพอกระแสไฟขาดแล้ว ก็ไม่ใช่กระแสไฟขาดกระแสไฟต้องการแล้ว มันก็จะค่อยเพิ่มกระแสไฟไปที่ตัวทุ่นเนี่ยตรงนี้จะเป็นฐานนะครับฐาน เพิ่มเข้าไป พอเพิ่มกระแสไฟเข้าไปในขดลวดเนี่ยก็จะกลายเป็นสนามแม่เหล็กพอสนามแม่เหล็กก็ตัดกับ ขดลวดด้านนอกก็กลายเป็นกระแสไฟอีกแต่นี้ป้อนมากป้อนน้อยจำนวน แม่เหล็ก เขาเรียกเป็นเกา ว่ามีกี่เกากี่เกาก็เพิ่มกระแสมากกระแสน้อยได้ตามต้องการนะครับ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เข้ามาเพื่อ ดูว่าคุณกินโหลดเท่าไหร่ควรจะจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับพอเข้าใจไหมครับ หวังว่าพอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงผม ต้องใช้3เครื่องจอซ้ายจอขวาแล้วก็ อีกเครื่องนึงเป็นโทรศัพท์เพื่อจะมอนิเตอร์ว่ามีใครเข้ามาทักบ้างมีใครอยู่ ใน IP ที่เราได้ก็ใช้ได้นะ โอ้สวัสดี ปัญญาเงินงาม นะ แต่เพื่อนปัญญา อ๋อ <laughs> ไม่เจอกันนานนะ ปัญญา ก็คือเพื่อนรักของผมนะครับผมจำปัญญาได้หมดเลยนะ ปัญญาสมัยผมเรียนเนาะเอาข้าวใส่ปิ่นโตข้าวใส่ถุงมาผมยัง ไปทานกับกลุ่มปัญญานะสมัยเรียนนะบ้านนอกนะ พอจบ มัธยม ต้นก็มาผมก็มาต่อที่ชลบุรีเลย ต่อเทคโนโลยีที่ชลบุรีต่อ สวัสดีน้องสอนเป็นไงบ้าง คงจะเอาตัวเองรอดนะคงจะมีการ บิดติดลมบนได้นะครับพี่ก็คงแค่น้อง ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ขาดรายได้ นะครับบางสิ่งก็อย่าไปก่อมันเนาะ โอเค สวัสดีครับคุณจำรัดเวียงสงนะครับ ตอนนี้ ชั่วโมงบินผมมันสูงนะครับผมทำเรื่องรถยนต์มานานนะเกินกว่า30 ปีผมเลยมีเข้าใจระบบมันและผมเป็นคนใฝ่รู้นะครับผมก็ ถือว่าแชร์ประสบการณ์กันนะครับอันนี้คือไดชาร์จนะครับเดี๋ยวเราฟัง ในรถยนต์ก็มีไดชาร์จเอาไว้ชาร์จไฟเข้าเราใช้แล้วก็มีไดสตาร์ทเอาไว้สตาร์ทนะครับมันก็ จะไม่มีอะไรมากก็มีเดี๋ยวเสียเดี๋ยวไม่เสียเนี่ยนะ อันนี้ฮะรถยนต์ก็จะปั่นไดชาร์จก็จะปั่นเข้าไปหาแบตเตอรี่เก็บสะสมไว้นะครับ เดี๋ยวดูไฟล์วิดีโอเรื่องระบบ ไดชาร์จรถยนต์เป็นแอนิเมชัน เราก็ต้องไป search ระบบการชาร์จรถยนต์ Solid เลย ไม่รู้จะเจอป่ะอาจจะเป็น SolidWorks อะไรพวกนี้มันจะเป็นภาพแอนิเมชันหรือว่าแอนิเมชันให้เรา ก็ใช่ เขาเรียกว่าอันนั้นไดชาร์จเขาเรียกอะไร analyzer หรืออะไร ไดชาร์จแอนิเมชัน ไดชาร์จภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร alternator หรืออะไรเดี๋ยวผมว่าจริงไม่ได้เปลืองเรื่องอังกฤษแล้วนะ ระบบชาร์จรถยนต์ แอนิเมชัน อ๋อระบบชาร์จรถยนต์ พูดช้าไปก็ไม่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมขี้เกียจพิมพ์แล้วนะผมใช้คีย์ใช้เสียงเอานะครับ ใช้เสียงในเนี้ยใน คอมพิวเตอร์ผมมี2จอนะครับก็จะถ้าเกิดเราจะรู้เรื่องอะไรผมไม่ขี้เกียจคีย์แล้วก็กดรูปไมค์ตรงเนี้ยกดรูปไมค์นะ กดปุ๊บ ระบบไฟฟ้ารถยนต์แอนิเมชัน แอนิเมชันเนี่ยก็คือภาพการ์ตูนเคลื่อนไหวหรืออะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับอาภรณ์ราชสิงโหนะครับสวัสดีนะครับคุณโต้งไกด์นะครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องไดชาร์จกัน ระบบไฟชาร์จรถยนต์ โอเค เดี๋ยวลองดูวันนี้ดิเพราะบางที
นี่เราจะมา บอกวิธีการเช็คไดชาร์จ
อ๋อโอเคนะครับอันนี้ก็พอใช้ได้นะครับ
ว่า ลูกนี้ชาร์จไม่ชาร์จเวลาไปซื้อเชียงกงบางทีเราไม่รู้เช็ค
เป็นไฟล์วิดีโอของเรื่องจริง
อยากเช็คลองหรือเราจะลองเองเนี้ย
นะครับ ภาพ
ว่าตัวนี้เสียไม่เสีย
ภาพแอนิเมชันภาพการ์ตูนจะเข้าใจง่าย
สังเกตดีๆมันจะมี เนี่ยมีรูปปลั๊กอยู่ จะเขียนตัวซื้อบอกว่า L
สวัสดีครับวงพาณิชย์บางละมุงนะครับเฮียกรนะครับ
I G S
เฮียกรขยันจังเลยในสายตาผมนะครับเฮีย
F จะเขียนบอกงี้สีเส้นแล้วก็ไล่ตามหาตามรูปปลั๊กเลย
และเฮียทำได้
บางทีตามสีก็ได้อันนี้ไฟ
จะ ขอให้อวยพร
นะครับไฟ แต่ปลั๊กก็มีของมันไฟการจริงอะหลอดนั่นนี่หลอด นี่เขาหลอด
ทำสถานีวิทยุ
หน้าจอครับ อันนี้ก็เป็นไฟ
เจดุลทำได้นี่
นี่ไฟตรง
คนทำได้
ไฟเปิดสวิตช์
สมัยนี้ก็จะทำได้ครับทำได้
อันนี้ก็จะเข้ากล่อง PU
เจดุลบริหารโรงแรมได้นี่
ต่อไปที่วิธีการ
โอ้เก่งเว้ยคนนี้
เทส
เอาเจดุลเรียนอีกแล้ว
หาแบตเตอรี่มาต่อสายพ่วงมา
โอ้เรียนเก่งมากเรียนนู่นมาโผล่ที่เจดุลขายของเก่าครับซื้อของเก่า
บวก
ยิ่งใหญ่
ตรงตูดไดนี่มันสึกนะครับ ถ่านมันหมด
นี่นะครับนี่คือไดสตาร์ทนะครับในนี้ก็จะมีทุ่นเนี่ยคือป้อนกระแสไฟมันก็เป็นสนามแม่เหล็กมันก็ ผลักกับแม่เหล็กที่อยู่ข้างนอกแม่เหล็กที่อยู่ข้างนอกคือแม่เหล็กถาวรมันก็กลายเป็นไดสตาร์ทนะป้อนไฟเข้าไปก็หมุนฟูดนะเหมือนมอเตอร์แหละมอเตอร์สตาร์ท